อย่าแผ่ว อแมนด้าจัดเต็มอีกชุด บอกเลยแซ่บจนร้องขอชีวิต ปังไม่ไหวอะแม่ ปัวขั้นสุด นับวันยิ่งฉายแสงว่าที่มิสยูนิเวิร์สคนที่ 3 ของประเทศไทยสำหรับอแมนด้า ออบดัม เพราะไม่ว่าเธอจะมาลุคไหนก็เอาอยู่หมด ทุกลุคบ่งบอกความเป็นตัวได้ดีที่สุด โดยไม่ต้องพยายาม ล่าสุดอแมนด้าได้อวดโฉมในชุดว่ายน้ำลายเสือดาวสีชมพู ซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดนี้เว้าสูงปรี๊ดเผยให้เห็นหุ่นของเธออย่างชัดเจน เรียกได้ว่าแซ่บซูดปากเลยล่ะค่ะ